สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส วันนี้ก็จะเดินตลาดปากน้ำเหมือนเดิมจ้า ไปซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินบาสันบ่แมนไปซื้ออุปกรณ์มาปาร์ตี้ปาร์ตี้ย่างคอหมูย่างนะจ๊ะพี่น้องป้องปลายเออซื้อหมูคอ ซื้อคอมาย่างจ้าซื้อคอมาย่าง ไปซื้อรากผักชี ปรากฏว่า <laughs> แม่ค้าให้ แม่ค้าให้ฟรีจ้ะให้กำบักใหญ่บ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อพะนะ ฉันอุตส่าห์ไปซื้อผักชีเป็นกำ สรุปแถมให้บักหลายหนึ่ง อ่ะบ่เป็นหยัง วันนี้ก็มาซื้อคอหมูจ้าคอหมูที่ร้านอยู่ปากน้ำร้านเสี่ยใหญ่นะจ๊ะ มันก็จะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะใส่รีเทนเนอร์จ้ะ <laughs> ซื้อหมูนิ่มมาไว้ทำมาหากินรอมถ้าถ้าเฮ็ดแนวกินให้ลูกให้เต้าจ้าพี่น้อง แล้วก็ซื้อหมูเนื้อแดงมาไว้ทำกินด้วย แล้วก็ซื้อคอหมูปรากฏร้านนี้ไม่มีคอหมู ต้องขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในตลาดคือเก่าจ้าพี่น้องแฮงฮ้อนจ้ะล่ะ ตลาดปากน้ำคนหลายแฮง โพดโพหลายโพดหลายโพมื้อนี้หลายหลายร้านนี้ก็ขายหมูดีแฮง นี่ก็ได้แค่หมูเนื้อแดงเนาะหมูเนื้อแดงกับอันหมูหมักนั่นแหละเอามา เฮ็ดเอาไว้ได้เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินภายในอาทิตย์สุดท้ายก็ได้ไปซื้อในตลาดจ้าซื้อคอหมูในตลาดเหมือนเดิมร้านคอหมูร้านในตลาดก็สิเป็นร้านใหญ่คือกันค่ะร้านนี้สิขายถูกกว่าร้านเสี่ยใหญ่เพราะว่าอยู่หน้าตลาดเลยพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่นี่ทางเข้าท่าเรือนะจ๊ะ ก็จะมาซื้อส้ม ซื้อส้มมาสองโลจ้าพี่น้องซื้อส้มมาสองโลมาไว้กินหวานดี หวานอร่อยนะจ๊ะบัดที่นี่นี่คอหมูเอามาย่าง มันอันใหญ่หลายก็มาตัดซะก่อน มันใหญ่แฮง อันมีแต่ชิ้นใหญ่ๆฉันก็เลยเอามาแบ่งตัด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  ตัดครึ่งตัดครึ่งนะจ๊ะ แล้วก็จะหมักเลย เนาะสูตรหมักกะสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง เออใส่สามเกลอ รากผักชีรากผักชี <laughs> กระเทียมพริกไทยจ้า น่ะขูดเอาให้เบิดมันจังสิหอม อ่ะแล้วก็ใส่ บ่มีผงขมิ้นผงขมิ้นสีเหลืองงามแฮงฉันลืมซื้อมาแต่ตลาด แล้วก็ซอสหอยเกลือรสดีน้ำตาลส่ำนั้นล่ะจ้าพี่น้องป้องปาย แค่นี้แหละฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะพี่น้อง เออแล้วก็อัน ซื้อย่างใส่เตาอบเตาอบมันก็สิได้หน่อยได้ใส่ใส่แค่สองชิ้นสองชิ้นก็เลยสิพากัน ก่อเตาเตาถ่าน ย่างเอาแต่ว่าเตาถ่านตรงประเด็นคือว่าน้ำมันมันหยดแล้วมันจะไหม้ <laughs> ข้อยบ่มักตรงนี้ล่ะถ้าอยู่บ้านข้อยข้อยใส่เตาอบลมร้อนย่างทีได้สามชิ้นสี่ชิ้นได้หลายแต่เตาน้องอันสะใภ้นี่เพิ่นเป็นเตาน้อยๆเตาบ่ใหญ่เตาอบ ใส่เทื่อสองชิ้น มันได้น้อย ก็ค่อยๆรอกันไปนะพี่น้องปองไป มันจะได้ไม่หมดไวถ้าย่างเสร็จไวก็กินหมด <laughs> วันนี้หลายคนจ้าพี่น้องเออลูกหลานหลวนเหลนกินนำกันเนาะนี่ อนุญาตขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะล้างแล้วจ้ะกี่ทำกินเองทำกินกันเองเนาะพี่น้องเฮาก็ล้างอนามัยและล่ะจ้าว่าแม่น เฮาเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเฮ็ดให้คนกินแล้วล่ะเฮาก็คือกินตามญาติพี่น้องเฮาซื่อๆนะจ๊ะนี่ เอามาย่างนะจ๊ะได้ทีละสองชิ้น <laughs> มันเป็นเตาอบน้อยๆบ่บ่คือบ้านฉันถ้าบ้านฉันมันเตาอบใหญ่มันก็เลยย่างได้หลายชิ้น ก็รอๆกันไปเสร็จแล้วจ้าภารกิจคลิปนี้ฝากนี้ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะขอบคุณค่ะ ให้เป็นกำลังใจ